สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็จะมาไปเที่ยวสวนน้ำกัน แต่ถ้าไปเที่ยวตรงๆนี่เลยมันก็ดูแปลกๆกันเนาะ ด้วยความที่เราชอบอะไรที่มันยุ่งยากยุ่งยากอยู่แล้ว ก็เลย ทำเป็นละครไปเลยใช่ ทำเป็นละครไปเลย คุณแม่คะหนูอยากไปเที่ยวสวนน้ำอ่ะ หนูไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้ว หนูอยากไปเที่ยวอ่ะ นะคะ ได้สิจ๊ะ แล้วคุณพ่อล่ะ ไปเที่ยวไหมจ๊ะ โห คุณ ผมก็ต้องไปสิ เดี๋ยวคุณมีหนุ่มๆมาจีบขึ้นมา ผมแย่เลย แหม คุณนี่ก็ลูกสองคนแล้วนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ขอไปเปลี่ยนชุดกันนะ คุณเปลี่ยนชุดเลยเหรอ ไม่ไปเปลี่ยนชุดที่นู่นเหรอ ไม่หรอกค่ะ ใกล้นิดเดียวเอง เปลี่ยนชุดดีกว่า เอาชุดไหนดีนะ เดี๋ยวเลือกก่อน เอาชุดนี้ละกัน ปึ๊บ เปลี่ยนเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ คุณแม่ คุณแม่เซ็กซี่จังเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ไปรอนอกห้องนะ ลูกๆก็เปลี่ยนชุดกันนะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วครับคุณ โอเค ถ้างั้นไปกันเลย ไปเล่นน้ำกัน ความจริงก็คือมันก็ต้องไปเปลี่ยนชุดที่นู่นแหละเนาะ ในชีวิตจริงอะ แต่ว่าอันนี้เพราะอะไร เพราะว่าขี้เกียจไง ขี้เกียจแบบไปถึงแล้ว มาเปลี่ยนชุดอีกด้วยความที่ขี้เกียจอะเนาะ ไปกันเร็วสิลูกๆ คุณก็ด้วย รู้แล้วนะคะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว คุณลูกๆล่ะ คุณพ่อฮะไม่รอผมเลยนะ ขอโทษด้วยจ้ะลูกขึ้นมา เอาเด็กขึ้นไหมขึ้นไหม โอเค โมโม่ขึ้นเลย <laughs> ทำไมชื่อมันเหมือนหมาจัง แตงโมลูกขึ้นมา ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อน อีไป อุ้ยคุณระวังชน เดี๋ยวสีพังหมดนะ ครับ ผมขอโทษครับ อ้าวไปกันเร็ว เฮ้ย ถึงแล้ว ว่าแต่ขอให้เอารถจอดไหนนะ นี่ละมั้ง โอ้ย ผมขอจอดแบบนี้แล้วกันนะคุณ เฮ้ยคุณ เดี๋ยว ขึ้นมาจอดรถให้มันดีๆ ไม่เคารพมารยาทเลยนะ อู้ ช่างมันเถอะ ยุ่งยากนะ โอ้โห ถ้าให้เดานะ ถ้าจะให้ขี่รถแบบตรงล็อกอันเนี้ย นานแน่ 100% ลูกๆ ไม่ลงมาล่ะ ใช่ใช่ไม่ลงมาล่ะ แตงโม ลูก มะพร้าวลงมาแล้ว ทำไมไม่เอาน้องลงมาด้วยล่ะ พ่อก็ไปเอาลงเองสิฮะ โอเค ขึ้นมากันหมดแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ครับ ใช่ค่ะคุณ ไป แหมวิ่งไม่รอกันเลยนะ คุณพ่อฮะ รอผมด้วย เยแตงโมไม่รอพี่เลย แหมพี่วิ่งช้านี่พี่มะพร้าว ถึงแล้ว นั่นพนักงาน โอ้ สวยจัง สวยมากๆ สวยที่สุดเลย นี่คุณว่าใครสวย ฉันไม่สวยไหน สวยครับ คุณสวยที่สุดในโลกเลย อย่าให้ฉันรู้อีกนะ ไม่งั้น โดนแน่ <laughs> คุณพ่อโดนว่า เฮ้ยลูกนี่ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกผมมาเที่ยวกันที่นี่นะครับ อ๋อวันนี้เที่ยวฟรีค่ะไม่ต้องจ่ายเงิน อ๋อครับขอบคุณนะครับ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ นี่คุณผมขอโทษครับอย่าฆ่าผมเลยนะ กลับมานี่นะ <laughs> ตามมาเร็วๆลูกๆ <laughs> อันนี้ก็เป็นครอบครัวสุขสันต์ป่ะ พวกเราขึ้นไปดูด้านบนกันเถอะไปครับไปขึ้นมากำหนดแล้วใช่ไหมใช่ครับใช่ค่ะใช่ค่ะ เฮ้ยห่วงยางเอาห่วงยางไหม คุณเอาห่วงยางไหมครับเดี๋ยวจมน้ำ ไม่อะมันบังหุ่นฉันหมดโอ้โหห่วงหุ่นนะคุณห่วงหุ่นห่วงหุ่นคืออะไรห่วงหุ่น แล้วลูกๆล่ะเอาห่วงยางไหมไม่หรอกค่ะหนูว่ายน้ำเป็นผมก็ด้วยครับแล้วอีกอย่างผมว่ามันเปลืองเงินพวกเราด้วยนะ โอเคได้เลยถ้างั้นพ่อเอาห่วงยางพ่อว่ายน้ำไม่เป็นฮะอะไรนะคะ ว่ายเป็นพ่อเราเล่นน่ะจะว่าพ่ออีกแล้วใช่ไหมแตงโมเปล่าค่ะ โอเคไปกันเถอะห่วงยางอันเบลเลอร์เลย นั่นมันห่วงยางหรือว่าท่อแป๊บวะน่ะ อันเบลเลอร์อันนี้ก็คือตั้งใจทำที่สุดแล้วนะ สวัสดีครับทางเข้าอยู่ทางไหนครับ ก็ทางนี้แหละครับ ก็ให้พวกคุณสไลเดอร์ลงไปเลยครับ คุณครับแต่ว่าลูกๆผมล่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณก็จับมือหรืออุ้มลงไปนั่นแหละครับ ผมก็มีหน้าที่แค่นี้แหละเอ้ย ไหนดูสิ ก็สูงนะน้ำลึกปะนะแล้วดูคนที่เล่นอยู่ก่อน ก็น่าจะไม่ลึกนะ คุณคะแต่สำหรับ ความสูงของลูกล่ะ ช่างมันเถอะคุณจับแตงโมนะเดี๋ยวผมจับ มะพร้าว เอ้ย ถ้าจะเอาอย่างนั้นก็ได้ โอเคไอ้ลูกชายไป พวกเราเป็นชายแท้ ทางนี้กัน เร็วๆสิคุณรินจี ค่ะพ่ออย่าปล่อยมือผมผมกลัว ผมกลัวไม่ต้องกลัวนะไอ้ลูกชายเอาละพ่อจะลงไปแล้วนะ ปล่อยเลยครับคุณได้เลยครับคุณผู้ชาย เอาไม่ลงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวต้องลงไปสิแป๊บนึงอาจจะมีอะไรผิดพลาดอันนี้ก็คือสร้างไว้สำหรับให้มันสไลเดอร์ไปเองเลยนี่ ตามมาเร็วๆสิลูกคุณนี่มันสีของผู้ชายช่างมันเถอะค่ะ เอ้ยลงมาถึงแล้วฮ่ามีความสุขจุเฮ้ยลงมาละ วิ่งตามมาเร็วสิครับเอ๊ะลูก สำลักน้ำมันอะ ลูกเป็นไรหรือเปล่า มานี่เราไอ้ลูกชาย อย่าเป็นไรนะคุณเอาลูกด้วยสิฉันก็อุ้มอยู่คุณนั่นแหละบ่นมากจังเลยนะคะ เฮ้ยลูกชายเป็นไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับพ่อ ผมไม่เป็นไรยายแตงโม แตงโมลูก ไม่เป็นไรค่ะ มีสระเด็กหรือเปล่าเอ๊ะว่าแต่อุโมงค์อันนี้คืออุโมงค์อะไรเหรอ อุ้ยคุณครับคุณโสดไหมครับ เอ็มโสดนะคะแล้วคุณล่ะคุณ ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจโนนี่แน่นี่แน่เอาไปเลยหน้าหม้อนักใช่ไหมผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย มีแฟนแล้วเหรอเนี่ยหน้าตาดีน่าเสียดายพูดอะไรอยากโดนอีกคนหนึ่งใช่ไหมนี่นะ ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจที่หลังอย่าทำอีกนะไม่งั้นตายแน่ เอ๊ะว่าแต่ ยายแตงโมไปไหนล่ะ นั่นน่ะสิ แตงโมลูกแตงโม อยู่นี่ค่ะคุณพ่อ อ๋อแตงโมไปเล่นสระเด็กกันเถอะลูกน่าจะมีอยู่นะค่ะ ป้าไปแล้วไปเล่นน้ำสระเด็กกัน นี่แล้วอย่าไปหลอยสาวที่ไหนนะคงไม่หลอยแล้วค่ะเมื่อกี้ผมคิดแล้ว ฮ่ายแต่หนูก็มีความสุขนะ <laughs> ก็คุณพ่ออยากไปหลอยสาวเองนี่ซ้ำเติมพ่อได้ไง ฮู เฮ้ยมีเรือด้วย อ้าวสวัสดีค่ะคุณ อ๋อสวัสดีครับคุณคือ ฉัน จะถามว่าคุณโสดไหมอ๋อผมไม่โสดครับ ผมมีเมียแล้วครับนี่เมียผมครับเธอสวยที่สุดในโลกเลยครับ <laughs> ค่ะ น้อยแล้วทีนี้มาทำเป็นอวยชนะถ้าฉันไม่อยู่คงจะจีบกันแล้วใช่ไหมเปล่าครับ เอาล่ะลูกๆไปเล่นไหนกันดีโอ้มีสไลเดอร์ด้วยอยากเล่นกันไหม เล่นก็ได้นะครับเล่นค่ะเล่นค่ะหนูอยากเล่นโอเคถ้างั้นไปสไลเดอร์กันเถอะลูกๆเย้กว่าจะขึ้นมาถึงหนูเหนื่อยแทบตายเลย หนูขอเป็นแกนนำในตอนนี้มั้งนะคะไปค่ะรีบเล่นกันแล้วค่ะเธอค่ะคุณพ่อคุณแม่ พี่มะพร้าว แหมได้ทีเอาใหญ่นะ เปล่าสักหน่อยหนูไม่ได้เอาอะไรเลยนะพี่นั่นแหละ พี่กำลังมองสาวอยู่ใช่ไหม รู้ได้ไงอ่ะ <laughs> หนูรู้นะหนูเป็นน้องพี่นะ ชี่เธอก็กำลังจะมองผู้ชายอยู่ใช่ไหมเปล่าหนูไม่ได้เป็นคนแบบพี่สักหน่อยหนูเป็นคนแบบแม่นิสัยดีแบบแม่แม่ลูกคนนี้ปากหวานจังเลยนะจ๊ะค่ะคุณแม่ <laughs> หนูขอสไลเดอร์ลงไปเลยโอเคตามมาเลยค่ะหนูกำลังจะไปแล้วนะขออนุญาตใช้เครื่องบิน ตามมาเร็วๆค่ะวู้ฮู้สนุกจังเลย วู้ตกดังแปะ <laughs> น้ำเต็มปาก ตามมากันเร็วๆสิคะเอ๊ะ ว่าแต่ทำไมเขาถึงตั้งเห็ดไว้ตรงนี้ล่ะแล้วก็มีอะไรด้วยอ่ะ อ๋อเป็นน้ำนี่เอง <laughs> ชอบจังเลยวู้ฮู้สนุกสนุก ว่าแต่คุณพ่อล่ะคะ เอ๊ะคุณพ่อเหรอจ๊ะ พ่อแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันสิก็จะเป็นหลอยสาว อ๋อยืนอยู่ข้างบนนั้นปล่อยพ่อเขาเถอะลูกมาเล่นน้ำกันเถอะค่ะ นี่เล่นไหนดีนะ คิดไม่ออก ถ้างั้นขอเล่นน้ำอยู่แถวๆนี้นะคะคุณแม่อ๋อได้เลยจ้ะลูกตามใจลูกเลยค่ะ คุณแม่ครับ ยาย แตงโมจะไปไหนน่ะฉันจะไปหาพ่อฉันอยากเล่นอีกครั้งหนึ่ง แตงโมอย่าไปสิลูกแม่ถ้างั้นผมขอไปเล่นเรือกับเพื่อนได้ไหมครับ ตามสบายจ้า เล่นดีกว่า เอ๊ะว่าแต่พี่สาวคนนั้นเขาจะดุเราไหมอะไม่ดุหรอก พี่สาวครับผมขอเล่นเรือด้วยได้ไหมครับ อ๋ออยากเล่นก็เล่นเลยจ้าพี่เป็นผู้ปกครองของน้องคนนี้เฉยๆอ๋อนายเราขอเล่นเรือด้วยสิอ๋อได้เลยเราเล่นคนเดียวแล้วก็เบื่อแล้วมาเล่นด้วยกันสิ เย้นายใจดีที่สุดแหมแค่ให้เล่นเรือด้วยเราก็ไม่ใช่เจ้าของสวนน้ำที่นี่สักหน่อย เอ๊ะเมื่อกี้อะไรน่ะอ๋อเขาเรียกว่าเทคโนโลยีน่ะละนายไม่รู้จักหรอก เฮ้ย ไปเลยไปเลยขับเรือไปเลยวู้ อ้าวแล้วตัวละคร อ๋อไปอยู่นู่นกัน เฮ้ย นี่คุณ ครับ ฉันขอไปเล่นสระน้ำนะ คุณไปกับฉันดีกว่า อ๋อได้ครับถ้างั้นตาม แหมคุณหวงผมเหรอเปล่าสักหน่อยใครมันจะไปหวงนาย แน่ใจ โอ้ย แค่นี้นายยังคิดไม่ได้ไปเล่นกันเถอะ อ่ะเอาเป็นว่านายไปไหนก็ไปเถอะอู้หูสนุกเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันวาบเว้ยจากทีแรกตัวละคร ผู้ชายเนี่ยยืนอยู่ประมาณแถวๆนี้เนาะแล้วทีนี้พอเราขึ้นไปบนสระตรงนี้เขาก็วาบไปตรงนู้นได้ไงอ่ะ เฮ้ยไปเล่นน้ำดีกว่า ลูกๆก็เล่นน้ำกันที่นู่นแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันหยุดของฉัน ฉันมาเล่นน้ำที่นี่ด้วยดีกว่า ดูสิน่าเล่นชะมัดเลย ถึงคนจะน้อยก็เหอะ วู้ สนุกจัง อ้าว นั่นมันยายพลอยใสกับ ยายพิงพลอยนี่ว่า พลอยใสพิงพลอยสวัสดีจ้าเอ้า เธอเองเหรอ แหมเธอสวยขึ้นเลยนะเนี่ย ฟ้าใส อยู่แล้ว แย่ในที่สุดพวกเราก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ใช่เล่นน้ำกันเถอะ โอเคได้เลยแหมเธอนี่สะบัดจังเลยนะ เอ๊แต่ว่าฉันน่ะขอไปเล่นตรงนู้นก่อนนะฉันยังไม่เคยเล่นอ่ะอ๋อได้เลย อู้มีน้ำไหลออกมาด้วยเอ๊ะใครน่ะหล่อจัง คุณพ่อไม่อยู่ทั้งนั้น สวัสดีค่ะใครนะคะ คุณโสดไหมล่ะครับโสดค่ะฉันชื่อ ฟ้าใสนะคะ อ๋อครับผมชื่อแดเนียลนะครับค่ะ แหมเธอนี่ร้าย เอาอะไร เปล่าร้ายนะ เธอมีแฟนอยู่แล้ว ไม่จริงนะคะ โอ้คุณมีแฟนอยู่แล้วเหรอ ถ้างั้นผมไปดีกว่า ไม่ น้อย พวกเธอนี่ เธอก็ร้าย ไม่ใช่ย่อยนะ ไม่ใช่แค่แฟนเธอหรอก เธอก็ร้าย เจ้าชู้กับเจ้าชู้มาเจอกัน ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะอยู่กันได้ อยู่ได้อยู่แล้วสิยะ ว่าฉันแปลกๆอ่ะเล่นเป็ดดีกว่า งุยงุย ขี่ไปเลยจ้าพี่เป็ดจ้ากาบกาบ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย เราเจอกันคลิปหน้านะ อันนี้ก็เป็นการโมเมนต์เล่นน้ำธรรมดาไม่มีอะไรมาก บ๊ายบาย กด ติดตามเราด้วย ไปแล้ว